สวัสดีค่ะจิ๊บนะคะก็วันนี้เข้ามาปรึกษาคุณหมอนะคะก็อยากจะฉีดไขมันที่ใบหน้าเพราะว่าตอนนี้มีปัญหาคือตรงขมับเนี่ยค่ะมันจะเว้าแล้วก็หน้าผากแบนนะคะเวลาเราถ่ายรูปไปทำงานอะไรเงี้ยมันจะทำให้เห็นโหนกแก้มสูงชัดขึ้นคือด้วยหน้าที่การงานตอนนี้มันต้องใช้หน้าตาแล้วก็เวลาเราถ่ายรูปอะไรเงี้ยเนาะก็เลยตัดสินใจเข้ามาปรึกษาคุณหมอดูค่ะ ค่ะก็ปัญหาที่เจอนะคะตอนนี้ก็คือหน้าผากแบนนะคะก็เลยคิดว่ามาฉีดไขมันที่ใบหน้าเนี่ยมันจะทำให้หน้าเราดูมิติแล้วก็หน้าดูเด็กลงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาอัปเดตนะคะหลังจากที่เติมไขมันที่หน้าไปนะคะก็ตอนนั้นเติมไปทั้งหมด2จุดนะคะก็จะมีตรงขมับตรงนี้แล้วก็ตรงหน้าผาก หลังจากที่เติมไปแล้วก็ รู้สึกว่าหน้าดูละมุนมากขึ้นแล้วก็หน้าดูมีมิติหน้าดูเด็กลงคืออันเนี้ยนอกจากตัวเราเองที่รู้สึกแล้วก็หลายๆคนรอบข้างเราก็ทักมานะคะว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมรู้สึกว่าสวยขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกหลายๆคนที่อยากเติมไขมันที่หน้าอาจจะคิดว่าเฮ้ยเติมไขมันแล้ววิธีการดูแลรักษาหรือว่าการดูแลตัวเองหลังจากที่เติมไปแล้วเป็นยังไงยากหรือเปล่าหายยากไหมหรือว่าบวมหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะจะบอกว่าที่เนี่ยคุณหมอมือเบามากคือโดยตัวเองอะทำไปอะคือแทบจะไม่บวมเลยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยที่นี่คุณหมอโอเคมากแล้วก็ทุกคนดูแลดีมากเลยค่ะ